สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผมความฝันพี่ยุครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับผม พี่พี่ยุครับ พี่ยุเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเห็นหลวงปู่สวงครับ เพิ่นบอกว่าหลวงปู่สิมาให้โชคเพิ่นบ่ เพิ่นฝันเพิ่นก็ส่งข้อความมาหาบ่าวหน่องตั้งแต่ตีห้า เพิ่นส่งความฝันมาเว้าให้บ่าวหน่องฟังตั้งแต่ตีห้ายาวเลย เพิ่นบอกว่าบ่าวหน่องพี่ฝันดีแฮงว่าซั่น พี่ฝัน จักสิว่า ส่ำใดล่ะล่ะ บ่เคยฝันเห็นหลวงปู่จักเทื่อ มามื้อนี้ ฝันเห็นหลวงปู่สงสัยหลวงปู่สิมาให้โชคเพิ่นว่าจั่งซี้นะ ความฝันเพิ่นก็ บ่ยาวแฮงดอกครับ กับสั้นๆได้ใจความอยู่เพิ่น เพิ่นบอกว่า งวดนี้ เพิ่นเลขเพิ่นก็ซื้อไว้แล้ว เลขเพิ่นซื้อไว้แล้วบัดนี้ เลขเพิ่นก็ซื้อไว้แล้วนำ บัดนี้มาก็มาฝันเห็นหลวงปู่นำ เพิ่นว่าอาจจะมา บอกเลขหรือจะเอามาให้โชคก็ได้เพิ่นว่าจั่งซี้นะแต่ว่าเพิ่นฝัน ดีแฮงเพิ่นว่ามามาบอกความฝันกันบัดนี้ เพิ่นฝัน เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่สวง มานอน โอมานั่งอยู่กระท่อม เพิ่นว่าจั่งซี้นะ มามานั่งอยู่กระท่อมใกล้ๆบ้านเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นว่ามานั่งอยู่กระท่อมใกล้ๆบ้านเพิ่นตอนแรกเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นหลวงปู่สวงเพิ่นบอกนะตอนแรกก็บ่ฮู้ดอก พอผัดไปเบิ่งใกล้ๆเพิ่นเห็นเป็นหลวงปู่สวงบัดนี้ เพิ่นก็สะพายกระเป๋าเพิ่นว่าสะพายกระเป๋า เพิ่นก็บอกว่า สิทำบุญกับหลวงปู่ แต่เพิ่นล้วงหาเงิน บ่มีพอบาท เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เงินในกระเป๋าน่ะบ่มีพอบาท บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกหลวงปู่ ปู่ อยากเฮ็ดบุญเด้แต่ว่า คือจั่งบ่มีเงินแท้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอบัดนี้ หลวงปู่เพิ่นก็ยิ้ม หลวงปู่เพิ่นก็ยิ้ม เพิ่นก็ชี้ให้เบิ่งในกระเป๋า พอบัดนี้ เบิ่งในกระเป๋าแล้วปึ๊บ จักเงินนั่นมาแต่ไส เต็มกระเป๋าเลยว่าซั่น เงินน่ะ เต็มกระเป๋าเลย จักเงินนั่นมาแต่ไส ตอนที่บ่ทันตอนที่ตอนแรกน่ะทั้งๆที่เงินบ่มีเลยในกระเป๋า แต่พอบอกหลวงปู่หลวงปู่ก็ยิ้มให้ เงินน่ะจักมาแต่ไสในกระเป๋าเต็มเลยว่าซั่น ห่วย เพิ่นก็ คิดในใจอยู่หรอกว่า หลวงปู่อาจสิมาให้โชค เห็นว่าเฮาบ่มีเงินแล้วเฮาบอกว่า แล้วแล้วเฮาบอกปู่ว่าบ่มีเงิน แล้วปู่ก็ประทานเงินให้ เพิ่นว่าปู่สิมาให้โชคเพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยตื่นเพิ่นก็เลยส่งความฝันนี่ล่ะ พิมพ์เป็นข้อความมามาบอกบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็เลยได้เอามาบอกสู่ฟัง บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า พี่ซื้อเลขตัวใดไว้ เพิ่นก็ว่า เพิ่นซื้อไว้สองสองหางเลขสามตัวน่ะเพิ่นซื้อไว้สองหางแต่ว่าอย่าลืมแตกสองตัวออกนำล่ะเพิ่นว่า เพิ่นซื้อ เก้าเก้าศูนย์ กับแปดเก้าศูนย์ครับ พี่ยุครับซื้อเลขสองตัว สองหางก็คือเก้าเก้าศูนย์กับแปดเก้าศูนย์ครับ เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่สวง ได้เงินเต็มกระเป๋าเลยเพิ่นว่า อาจสิได้โชครางวัลใหญ่บ่บ่าวหน่องเงินจังเต็มกระเป๋า บ่าวหน่องว่าก็บ่แน่เลย ก็บ่แน่เลยครับ อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้แม่นบ่ล่ะอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้บ่าวเพิ่นละเพิ่นก็บ่ได้ส่งเลขตัวใดมาให้อีกเลยเพิ่นก็ส่งให้แต่แค่เก้าเก้าศูนย์กับแปดเก้าศูนย์ สองหาง บ่าวหน่องก็บ่ได้ถามอายุเพิ่นหรอกว่าเพิ่นอายุเท่าใด แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเอาตัวนี้ล่ะ เอาเลขตัวนี้ล่ะเพิ่นว่าเอาเลขชุดนี้ล่ะพอ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อถ้ามักนำเพิ่นเด้เก้าเก้าศูนย์กับแปดเก้าศูนย์ครับ เลขพี่ยุครับฝันเห็นหลวงปู่สวง ได้เงินเต็มกระเป๋าเลยเพิ่นว่า ตอนแรกว่าบ่มีเงินทำบุญกับหลวงปู่หลวงปู่ก็ยิ้มให้แล้วหลวงปู่ก็ชี้ใส่กระเป๋า ได้เงินเต็มกระเป๋าเลยว่าซั่น จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้ออย่าลืมแตกสองตัวล่ะ อย่าลืมแตกสองตัวออกนำ มักบ่มักก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ถ้าถ้าเว้าในบ่าวหน่องบ่าวหน่องมักอยู่แล้ว บ่าวหน่องมักอยู่เลขชุดนี้ เก้าเก้าศูนย์นี่ แล้วก็แปดเก้ามันไปตรงกับเลข สองแหม่มที่ไป วัดป่าปากโดมแล้วไปจับลูกปิงปอง ได้แปดเก้า เก้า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 ศูนย์ก็เลขทะเบียนรถอีหลาน้อย แต่ว่าบ่าวหน่อง ซื้อเก้าเก้าเก้ากับเก้าศูนย์สองไว้ ตอนนี้ได้ที่บ่าวหน่องซื้อไว้สองหาง จังใดก็ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเลขพี่ยุครับฝันเห็นหลวงปู่สวงได้เงินเต็มกระเป๋าครับ งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าเดี๋ยวถ้ามีไผให้โค้งสุดท้ายมาเน้นโค้งสุดท้ายมาเดี๋ยวบ่าวหน่องจะฝากเอามาลงคลิปให้เบิ่งนะครับเนาะเพื่อ เพื่อหยังล่ะ เพื่อได้ไปหาซื้อไว้ อย่าลอตเตอรี่มันเบิดดอกว่าแต่ว่า มื้อนี้เอ้ยวัง สองสาม มื้อนั้นบ่าวหน่องไปศาลแม่ฮันนี่ คนก็หาเลขหลายอยู่เด้ คนก็หาเลขหลายอยู่เดี๋ยวบ่าวหน่องจะไปตามเลข ลุงไหมเลขไปเฮียนงวดว่าหันบ่ได้บ่ได้ไป บ่ได้ไปนำเลขสองคนให้เลยแล้วเพิ่นก็ถือนำเพิ่นถือเก้าหนึ่ง เพิ่นถือเก้าหนึ่งงวดว่างหันนั่น ก็ยังว่าบัด บัดบัดมือไปถาม บ่บ่เห็นกันบัดมือบ่าวหน่องสิไปถามบ่เห็นกัน แต่ว่าไปเฮียนมันก็ให้เลขแม่นอยู่เด้เพิ่นให้แม่นมานี่หลายงวดแล้วเด้ แม่นบ่ผู้ใดผู้ใดจำได้ไปเฮียนที่อยู่ศาลแม่ฮันนี่น่ะเพิ่นขายลอตเตอรี่อยู่หั่นน่ะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปตามมาให้ครับ จะได้ก็ขอให้ ทุกคนโชคดีครับคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนางวดวันที่สิบหกกันยาหกหกครับผม เดี๋ยว บ่าวหน่องก็สิคอยทยอยลงคลิปลงคลิปให้เบิ่งเพื่อทุกคนได้ อัน รับโชค เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิลง เลขเมืองเขมรให้เพิ่นให้มาแล้วครับ เพิ่นให้มาแล้วเดี๋ยวบ่าวหน่องสิอัดคลิปลงให้เบิ่งใจเย็นๆนะครับเด้อ ไปทีละไปทีละสเต็ปสเต็ปไปทีละคลิปทีละคลิปเดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวลงให้เบิ่ง เดี๋ยวเลขมันสิหาบ่พอ <laughs> เลขมันสิอั้นก่อน แต่ว่าถามว่าอั้นแล้วบ่อั้นเด้ เพิ่นให้มาบางบางคนก็ ก็อั้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยจักเลขดังมาแต่ไส แต่ว่าสิดังแฮงก็คือ เลขรถทะเบียนไอ้ทะเบียนรถนายกนั่นล่ะ หกห้า หกห้าห้าศูนย์หกห้าศูนย์ หกหกห้าศูนย์อีหยังนี่ล่ะสักอย่างแม่นบ่เลขเลขทะเบียนรถอันนายก ถ้าจำบ่ผิดเด้ ถ้าจำบ่ผิดนะ เลขทะเบียนรถนายกอ่านแล้วเป็นที่เรียบร้อยแม่แจ้งมาแล้วว่าบ่รับแล้วเลขชุดนี้ แต่ว่าผู้ใดซื้อไปก่อนหน้านี้ ก็โชคดีไปครับ หลายคนครับซื้อเลขตัวนี้ แล้วก็ซื้อไว้ ก่อนที่ มันสิอั้น อ่ะก็ดีใจนำทั้งลอตเตอรี่ทั้งเพิ่นซื้อไว้ งวดใดก็สร้างขอให้ทุกคนได้รับโชคบ่ว่าจะเป็นงวดนี้หรืองวดหน้าหรืองวดต่อๆๆไป ก็ให้ได้รับโชคกันสู่ผู้สู่คนทุกงวดทุกงวด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนามีโชคไปครับพี่ยุแล้วก็ทุกๆคนที่ให้เลขมา ก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือเฮ็ดหยังให้ประสบความสำเร็จเฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรือง ค้าขาย การงานครอบครัวก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญสวัสดีครับ